ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะพาคุณผู้ชมมาที่นี่โกดังพี่ญาคนรุม โอ้โห ฮิตติดกระแสเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นช่องหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็ต้องไม่พลาดอย่างแน่นอน เพราะว่าเราเป็นช่องที่เรียกว่าฮิตติดกระแสเช่นกันค่ะคุณผู้ชม <laughs> แงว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 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาช่วงนี้เรามา ถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ที่นี่ให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะ กับโกดังพี่ญาคนรุมค่ะ มาเลยจ้ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาคุยกับพี่ญาหน่อยค่ะ
เอาน้ำอ้อยไหม
ขายน้ำอ้อยอยู่
ฮะ
พี่ญาสวัสดีค่ะ ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
จ้า
วันนี้มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์
ทำอะไรกันคะนี่ทำอะไรแรงตายก็ได้
ไอเนี่ย สอนกำลังสอนใน สอน FC ทำอาชีพ
สอน FC ทำอาชีพ
อันนี้เป็นอาชีพใหม่ที่พี่ญาเพิ่งคิดเมื่อเช้า
ค่ะ
แล้วก็ทำเลยขายเลยต้นเอาน้ำอ้อยก่อนน้ำอ้อย
จ้ะแรงตายตะคิด FC คนใต้ก็ชมกันอยู่เยอะแรงตายก็ได้ อยากจะฝากอะไรไปอย่างช่องของน้องฝากได้เลยจ้ะ
บอกว่าตั้งแต่อยากมีอาชีพไม่มาโรงงานพี่ญามันมีเป็นร้อยร้อยอาชีพ
จ้า
คนไหนติดต้องอ่านอยู่ คนไหนอาไม่อ่านซ้ำ คนไหนชีวิตมันน่าเบื่อ
ค่ะ
ชีวิตมันไม่มีต่างไป ให้มานี้
นี่เลย อยู่ตรงไหนพี่ตรงไหนโกดัง
ให้ปักหมุดมาว่าโรงงานพี่ญาคนรุมคลองสาม
นั่นไง
มาตาม Google Map
แวะมาเลยค่ะพี่น้องจ้า
ใช่มันมี
ทางคนใต้แล้วก็ไม่ใต้มากันได้เลยจ้า
มันมีอาชีพหลายหลายร้อยอาชีพที่นี่
ค่ะ
เนาะ
โอเคเลย นี่คือพี่ญา
เอาแอปเปิ้ลแตงโมไหม
นะคะกำลังดังในโซเชียล
ใช่
ไปออกรายการมาไล่ช่องแล้ว
สอนวิชาชีพให้คนอื่นได้รวยกันมาเยอะแล้ว
นี่พี่ญาคนรุม
แอปเปิ้ลแตงโมเนี่ยแอปเปิ้ลแตงโมขายดีอ่ะ
ฝากเอาด้วยนะคะคุณผู้ชม
อ้าว
รวมเลยพี่
เอาใส่แตงเศษอันเนี้ย
ไม่ปอกเปลือกเลยเหรอ
ไม่ต้องปอกเปลือกมันจะสวยได้ไง
และอย่าลืมนะคะดีเจต้นน้ำคนรุมด้วย
เออ เอาออกทำไมล่ะ
ลุมกระทืบค่ะช่องดีเจต้นน้ำ
ใบพอ อร่อยเออ
โอ้โหคนเยอะมากเลยบรรยากาศ
อันนี้เอาอย่างดีที่สุด
หนาแน่นไปด้วยผู้คนค่ะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์คนยิ่งเยอะเลยคุณผู้ชมคะ
เรือมา
เปิดตั้งแต่บริการตั้งแต่8โมงเช้า
สามใบพอ
หยุดเฉพาะวันจันทร์นะคะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ
หลังจากนั้นก็เรียกว่าวันธรรมดาก็8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ แล้วถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็9โมงถึง1ทุ่มโอ้โห พี่ญาคนรุม ตอนนี้พี่ญากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ญามันเป็นใช้จะหมดแล้วพี่ชม
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ มีคนมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะดูภาพบรรยากาศเนี่ยรอบๆคนเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ มากันตั้งแต่เช้าเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
20 บาทค่ะฮากีสาขา100ค่ะ แวะก่อนได้นะคะ
สำหรับโกดังนะคะ เปิดตั้งแต่8โมงเช้านะคะถึง5โมงเย็นวันธรรมดานะคะแล้วก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง1ทุ่มนะคะเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ไปออกรายการหลายรายการเลยทีเดียวนะฮะช่องดีเจต้นน้ำก็ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนเพราะเราฮิตติดกระแสคุณผู้ชมค่ะ
ตรงนี้ก็ได้
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันพิมพ์ภาษาไทยเลยนะคะเจอกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ต้นแตงโมไปเขียนป้ายมาดิ โอ้แตงโมเขียนป้ายเลย
เดี๋ยวหนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มพาเที่ยวค่ะพาชมค่ะเพลินค่ะ คุยกับแม่ค้าก่อน เอาเหรอ สวัสดีค่ะจากช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะขายที่นี่มากี่ปีแล้วคะพี่
น่าจะเข้าเดือนที่3แล้วค่ะ
พี่ขายอะไรคะ
น้ำโค้กน้ำอัดลมวุ้นค่ะ
น้ำอัดลมน้ำอัดลมวุ้น
ค่ะ
ก็เป็นอย่างไรบ้างคะพี่
ก็โอเคอยู่ค่ะดีค่ะดีกว่าที่อื่น
ใช่ไหม อ๋อนะคะก็มาขายตั้งแต่เช้าเลย
8 โมงถึง5 โมงค่ะ
8 โมงถึง5 โมงโอเค นี่ค่ะ โกดังพี่ญาคนรุม ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม โกดังพี่ญาคนรุมนะคะอยู่ที่คลองหลวงนะคะคุณผู้ชมค่ะแวะมาได้เลยนะคะนี่เปิด GPS มาเลยว่าโกดังพี่ญาคนรุมนะคะ แล้วก็รุมเป็นจริงๆค่ะคนมาเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ มา ดีเจต้นน้ำก็เป็นช่องที่ฮิตติดกระแสเหมือนกันค่ะเราก็ตามไปทุกที่ค่ะที่ไหนมีอะไรให้เราถ่ายนะคะเราก็ไปกันทุกที่เลยนะคะโอเคนะคะ มาเลยค่ะ
ยังไม่ได้
อันนี้แล้วก็ มา ตามร้านต่างๆมีอะไรขายบ้าง ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงสวัสดีค่ะจากช่อง YouTube ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะคุณผู้ชม อุ้ยขอโทษค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียน
ค่ะ
ค่ะ
บาทค่ะ
เอาเดี๋ยวคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
เดี๋ยวมา present หน่อย
present หน่อย
present หน่อย
สูตรเนี่ย เป็นสูตรของ แม่ของพ่อผม เราขายเป็นตระกูลข้าวเหนียวอยู่แล้วฮะแต่ว่าผมไม่ได้สืบทอดเลยเพราะว่าผมรับราชการนะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยทิ้งไปแล้วก็ตอนนี้เราออกมาเราก็เลยมารื้อฟื้น สูตรนี้ให้มันกลับมา
โอเคโอเคค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวขายยังไงคะ
40 บาทครับ มันเป็นข้าวเหนียวหน้าทุเรียน
โอเคข้าวเหนียวทุเรียนค่ะคุณผู้ชมค่ะน่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไหนล่ะ
นี่ฮะราดกะทิให้เลยฮะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
แบบนี้นะคะนี่แบบใหม่นะคะ
ครับ
แบบนี้จะไม่หวานมาก
ครับผม
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็ทานได้เลยค่ะ
ทานได้เลยอันนี้ให้ดีเจทานใช่ไหมคะ
ได้เลย
ลาภปากของดีเจค่ะ
ลองทานดูครับลอง
มาเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
เรียกนะจุ๊บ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  ฝากตามช่องนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มถ่ายรูปค่ะ200ค่ะไม่จ่ายลากตบหลังเวทีค่ะ หยอกเล่นนะคะเอามาค่ะถ่ายรูปกัน นี่ค่ะนี่นะนี่
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ200ค่ะ
ไม่ถ่ายด้านหน้าเข้ามา
มา
ถ่ายด้านหน้า
รับอะไรดีครับ
ฮิตติดกระแสก็อย่างนี้แหละค่ะมีคนขอถ่ายรูปกันหนักใจมากเลยเกิดว่าสวยเนี่ย หนักใจ
ลูกค้าเข้าพอดีเดี๋ยว1 2
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันที่ช่องไปกันต่อ
นะคะ
จ้าขอบคุณนะคะสำหรับข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยๆให้กับดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มไม่ทานนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไปกันต่อคุณผู้ชม คนเยอะแยะเลยค่ะคุณผู้ชม ชมค่ะ ตามช่องด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราไปทั่วประเทศค่ะแล้วเจอกัน อันนี้น้ำแตงโม พี่ยาดูจะยุ่งๆกับการ ปั่นน้ำแตงโมค่ะ ทิชชู่อ๋อแม่ค้าบอกทิชชู่ค่ะเหงื่อค่ะได้เหงื่อค่ะขอบคุณนะคะแม่ค้า นางงาม ลำบากใจมากเกิดมาเป็นคนสวยเนี่ย หนักใจ ไปค่ะพี่ บ้าบิ่น บ้าบิ่นเลย บ้าบิ่นเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาที่โกดังพี่ญาคนรุม ตั้งอยู่แถวไหนคะพี่ อ่ะ ตั้งอยู่แถวไหนจ๊ะ
อยู่คลอง 3 คลองหลวงครับ
อ๋อ อยู่คลอง 3 คลองหลวงนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ ปทุมธานีค่ะ เปิด GPS มาเลย โกดังพี่ญาคนรุม นี่ อ๋อ มีบ้าบิ่นให้ดีเจ อย่างนี้ก็บ้าสิวะ <laughs> ไป กินแล้วบ้า กินแล้วอารมณ์ดี เพราะฉะนั้นเราต้องกินเยอะๆนะคะ เฮ้ย เปล่า <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ แม่ค้าก็สมน้ำหน้าคุณ เฮ้ย สมนาคุณให้ดีเจ ขอบคุณค่ะ เราไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราได้ขนมบ้าบิ่นแล้ว อย่าลืมนะคะ มาที่โกดังพี่ญาคนรุมแล้วอย่าลืมแวะมาอุดหนุนแม่ค้าด้วยนะ ขนมบ้าบิ่นค่ะ อ้าว แสนอร่อย อ้าว <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูจากหน้าตาแล้วอร่อยมากค่ะคุณผู้ชม มาต้องมาทานแล้ว อ่ะ มากันเลย มากันเลย
ค่ะ ดูก่อนได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ จากช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ ที่รักขายอะไรที่นี่คะ
ขายปลาเส้น ลูกชิ้นนึ่ง ยำ
ปลาเส้น ลูกชิ้นนึ่ง แล้วก็ยำ คุณผู้ชมคะ
เด็ดสูตรคุณยาย
โอ้โห นี่ สูตรคุณยายด้วย อันนี้เลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคะพี่
มีปลาเส้น ลูกชิ้นนึ่งค่ะ ลูกชิ้นปลา น้ำจิ้มสูตรคุณยาย
นี่ สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องแวะมาแล้วนะคะ ไม่ แวะมาเลยจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มก็พามาเที่ยวนะคะ โกดังพี่ญาคนรุมนะคะ พามาชิมของอร่อยนะคะ พามาดูบรรยากาศนะ โกดังพี่ญาคนรุมสำหรับคลิปหน้าหนูดีเจต้นน้ำจะพากินพาเที่ยวพาชมเม้าท์มอยคุยกับใครที่ไหนอะไรยังไง ติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทุกแอปพลิเคชันเลย โดยเฉพาะ YouTube นะคะ แล้วก็ฝากช่องสีฟ้า แล้วก็สีดำกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับคลิปหน้าเราเจอกันนะคะ คลิปหน้าเลยค่ะคุณผู้ชม เย้ ลันลาทุกที่ค่ะที่เราไป เจอกันค่ะ